สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงศศิวิมล สะทองเติม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
และดิฉันเด็กหญิงวรัญญา เผ่าคนชม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียน Nikhom Bangrakam4 บางระกำชนูปถัมภ์
จะมานำเสนอวิธีการจัดการ ปัญหาสมุดเหลือใช้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียน Nikhom Bangrakam4 บางระกำชนูปถัมภ์ มีนักเรียนทั้งหมด 46 คน ซึ่งในโรงเรียนพบว่ามีปัญหาขยะจากกระดาษสมุดเล่มเก่าที่นักเรียนใช้ไม่หมด กระดาษเหล่านี้มักจะถูกทิ้งโดยไม่ได้รับการนำกลับมาใช้ใหม่ ส่งผลให้เกิดปริมาณขยะสะสมในโรงเรียน และทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรโดยไม่จำเป็น โครงงาน สร้างสมุดใหม่จากกระดาษใช้ไม่หมด จึงเกิดความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว โดยเน้นการนำทรัพยากรที่เหลือใช้มาสร้างประโยชน์ใหม่ ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการพัฒนาทักษะการคิดสร้างสรรค์ และการทำงานร่วมกัน โครงงานสร้างสมุดใหม่จากกระดาษใช้ไม่หมด มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. การวางแผน เราเริ่มต้นด้วยการประชุมร่วมกันระหว่างครูและนักเรียน เพื่อกำหนดแนวทางการทำงาน เช่น การเก็บกระดาษที่เหลือใช้จากสมุดเก่า การแบ่งหน้าที่ และการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน 2. การรวบรวมกระดาษ นักเรียนช่วยกันนำกระดาษที่เหลือใช้จากสมุดเก่ามาแยกประเภท และตรวจสอบว่ากระดาษนั้นยังสามารถนำกลับมาใช้งานได้ 3. การเตรียมกระดาษ กระดาษที่รวบรวมได้จะถูกตัดให้มีขนาดเท่ากัน และจัดเรียงเป็นชุดเพื่อนำไปทำสมุด 4. การออกแบบและทำสมุด นักเรียนช่วยกันออกแบบปกสมุดอย่างสร้างสรรค์ และประกอบกระดาษเข้ากับปกให้กลายเป็นสมุดใหม่ที่พร้อมใช้งาน 5. การใช้งานสมุด สมุดที่ทำเสร็จแล้วจะถูกนำมาใช้ในห้องเรียน หรือแจกจ่ายให้เพื่อนๆ
1. นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดการขยะ และการนำวัสดุเหลือใช้มาทำประโยชน์ ซึ่งส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวัน 2. นักเรียนมีความตระหนักรู้มากขึ้นถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ส่งผลให้เกิดการร่วมมือในการลดขยะในโรงเรียน 1. ลดปริมาณขยะกระดาษในโรงเรียนลงอย่างชัดเจน 2. นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า 3. ช่วยพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ และความภูมิใจในผลงานของตนเอง
น้องๆ เอาสมุดไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
เอาไปทดเลขครับ เอาไปจดคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ เอาไปจดภาษาไทยวันละคำค่ะ